เราจะมาดูว่าการเปรียบเทียบในวันนี้ระหว่างไมโครโฟนที่ใช้สาย เอส เอ็ม ห้าแปด กับไมค์ไร้สาย เอส เอ็ม ห้าแปด นะครับ รวมทั้ง Beta ห้าแปด ด้วยนะครับว่าคุณภาพเสียงมันแตกต่างกันหรือไม่ วันนี้มาไขข้อข้องใจกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมเทพครับ ช่วง sounddd How to แนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์เสียงฉบับคู่มือภาษาไทย ง่ายๆสไตล์ของผมครับ พบกันที่นี่เป็นประจำครับ sounddd.shop วันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจ ซึ่งหลายๆท่านรวมทั้งผมด้วยตลอดระยะเวลาที่เข้าวงการเครื่องเสียงนะครับ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับไมโครโฟน ซึ่งไมโครโฟนที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างวันนี้มีทั้งไร้สายแล้วก็ใช้สายนะครับ เป็นซีรีส์เดียวกัน เดี๋ยวติดตามรับชมพร้อมๆกันในคลิปนี้ฮะ
ในการทดลองทดสอบในครั้งนี้นะฮะก็จะตั้ง gain balance นะครับให้ได้ยินเท่าๆกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาทดลองทดสอบกันเลยครับเริ่มจากไมค์ที่คุ้นเคยกันดีครับ เอส เอ็ม ห้าแปด ครับชนิดใช้สายนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองรับฟังคุณภาพเสียงกันนะครับ ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ทำให้ถึงที่สุดแล้วหยุดที่คำว่าพอ ต่อไปไมค์ไร้สาย เอส เอ็ม ห้าแปด ครับท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ทำให้ถึงที่สุดแล้วหยุดที่คำว่าพอต่อไปเป็นเบต้าห้าแปดครับผม ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอย อิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด ทำให้ถึงที่สุดแล้วหยุดที่คำว่าพอ อันนี้ก็คือเบต้าห้าแปดแบบใช้สายนะครับต่อไปเบต้าห้าแปดแบบไร้สายนะครับ ท้อแท้ได้แต่อย่าท้อถอยอิจฉาได้แต่อย่าริษยา พักได้แต่อย่าหยุด
หากมีข้อสงสัยใน Product นะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอฮะ ผมพร้อมทีมงานยินดีตอบทุกคำถามนะครับ คลิปหน้าจะเป็นการ How to แนะนำวิธีการใช้งานอุปกรณ์เสียงชิ้นใดครับ ติดตามได้ที่นี่ที่ sounddd.shop ครับ ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ลืมกดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารเวลาผมอัพคลิปลงใหม่ๆนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ